จ้า มื้อนี้สวัสดีจ้า ยายหนูจ้ามาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ยายสิพามาซื้อผักค่ะ อันร้านนี้เพิ่นมาขายอยู่ตลาดเซนหลุยส์ค่ะ แต่ว่าเพิ่นมาทุกวันพฤหัส มันเป็นแบบผักบ้านเฮานะจ๊ะ มันมีหลายอย่างค่ะ นี่มีหลายอย่าง มีบวบ บวบบ้านเฮา บวบหวาน บวบหอม แล้วก็มีบักอิหยังก็บักงูเหี่ยว งูเหี่ยวเนาะค่ะ อันนี้ นี่มีงูเงี้ยว แล้วก็มีแตง แตงบ้านๆ เฮาสีขาว อันนี้แตงอิหยังนี่ค่ะ แตงกันนี่ก็แตงแถวบ้านเฮานี่ มีบักเขือพร้อมจ้ะ บักเขือ เดี๋ยวยายสิมาซื้อเพิ่น เพราะว่ายายมาเจอพอดีมื้อนี้ มาเจอเพิ่นมาขายทุกวันพฤหัส นี่บักเขือ มีแต่ผักงามๆ จ้ะ เพิ่นมาจากอีสาน มาจากทางกาฬสินธุ์บ้านเฮา นี่ของหลายอย่างค่ะ มีใบผักติ้ว ผักแพว อันลูกค้าเพิ่นก็มาเรื่อยๆ ค่ะ ลูกค้าเพิ่นก็มาซื้อของ เพราะว่าร้านนี้เพิ่นเป็นขายกับข้าวอาหารแบบว่า โอ้ บ่แม่น ขายผักอะพี่น้อง เว้าผิดเว้าถูก ขายผักทางบ้านเฮาจ้ะ นี่เพิ่นมาไกล มาจากทางอีสานบ้านเฮา เดี๋ยวยายสิซื้ออยู่ว่าสิซื้ออีหยัง ซื้อผักอันนี้ ยายสิมาซื้อผักอันนี้ไปต้ม ไปนึ่ง นี่ค่ะ เพิ่นมาทุกวันพฤหัส ยายสิซื้ออันนี้ไปนึ่ง นี่ยายได้แล้วผักอันนี้อย่างหนึ่ง ให้ลูกค้าเพิ่นมาเรื่อยๆ ค่ะ มีฮอดปลา ฮอดปลาทุกอย่าง แล้วก็ผักขะแยงพร้อม เดี๋ยวยายสิเอื้อมเอาผักขะแยง นี่จ้ะ ผักขะแยง หอมๆ ไปกินกับตำบักหุ่ง นี่ละยายได้แล้วค่ะ เดี๋ยวยายสิมาใส่ บัดนั้นยายสิมาใส่ถุงเนาะจ้ะ ใครสนใจแวะมาทางนี้ก็มาซื้อได้เด้อจ้ะ เป็นอาหารบ้านเฮา ของเพิ่นขายหลายค่ะ เนี่ยเป็นผัก ยายก็ได้แล้ว เดี๋ยวยายสิย่างไปทางนี้ก่อนนิดนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตย่างมาทางนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตย่างมาทางนี้นิดนึงค่ะ นี่เพิ่นมีปลาพร้อมจ้ะ มีปลา มีหน่อไม้ มีหน่อไม้ส้ม นี่นะคะ ปลา ปลาเพิ่นหมักมาแล้วเรียบร้อย มีไก่พร้อมจ้ะ มีไก่ ไก่บ้านๆ เฮา เพิ่นขายบ่แพงค่ะ อันนี้ก็มีหนัง มีหนังแล้วก็มีผักขี้เหล็กต้มพร้อม อันนี้มีอิหยังค่ะ นี่มีไส้กรอก ไส้อั่วบ้านเฮานะจ๊ะ มีปลา มีปลาแห้งพร้อมจ้ะ นี่กับข้าวเพิ่น ร้านเพิ่น ร้านขายผัก
ผู้ใดบ่ซื้อเสียใจนะ
ขายดีค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่โลเท่าไหร่คะ
450ค่ะ
ปลาเพิ่นก็มีหลายจ้ะ
เนื้ออ่อนค่ะ ปกติตัวใหญ่ไซส์นี้ขาย 500ค่ะ ถ้าวันอาทิตย์นะคะ
แม่ค้ามื้อนี้บ่มีอันหยังก่อน ปลาจ่อมบ่จ้ะ
นี่อยู่ข้างหน้าในตะกร้าดิค่ะ
เอาบ่ค่ะ บ่ทันได้เห็นปลาจ่อม
ที่ใส่ถุงไว้ถุงละ 20 บาท
อ๋อค่ะ เดี๋ยวสิไปเอาอยู่ค่ะ
มันสิมีหม่ำไข่ปลา
อ๋อ มีปลาจ่อม
ส้มปลาขาวหน่อยนะคะ ในตะกร้าข้างหน้า
เดี๋ยวสิซื้อไปกินอยู่ค่ะแม่ค้า เดี๋ยวนี่ก่อนเด้อค่ะ เบิ่งอันนี้ อู้ นี่ค่ะ ขายดีค่ะ ค่ะ นี่ยายหยิบมาได้ผักขะแยงแล้วก็ผักพาย ยายสิไปต้มกับตำบักหุ่ง นี่ลูกค้าเพิ่นมาเรื่อยๆค่ะ ขายดีจ้ะ ขายดี ลูกค้าเพิ่นมาเรื่อยๆ ทุกอย่าง มาจากทางบ้านเฮาค่ะ ของเพิ่นใหม่ๆ สดๆ อันนี้มีขนมจีนพร้อมจ้ะ ขนมจีนนี่ก็ขนมจีนหมัก ขนมจีนเพิ่นเฮ็ดเองนะ เป็นตาแซ่บคักจ้ะ ทุกอย่าง ขายดีค่ะ ค่ะ แม่ค้าเพิ่นใจดีพร้อม ขายดีทุกอย่าง อาหารมาจากทางบ้านเฮาจ้ะ เพิ่นมาทุกวันพฤหัส อาหารสดๆ มาแบบใหม่ๆ ของเพิ่นทุกอย่าง นี่มีฮอดกบด้วยค่ะ กบก็มีจ้ะ กบอยู่ในถุง แล้วก็มีปลาดุกพร้อมจ้ะ
อยากได้ปลาค่ะ อยากได้ปลา
นานา เอาเชิญค่ะ อยากได้ปลา
แป๊บเดียวค่ะ
มีทุกอย่างจ้ะ
อันนี้ผู้ช่วยไปละ ค่ะแม่นปะจ้ะ 50 ตรงนี้พี่ลุงคิดให้แค่ 80 นะ ปกติ 90 80 80 บวก 20 เป็น 100
ขายดีค่ะพี่น้อง เห็นบ่ ลูกค้าเพิ่นมาเรื่อยๆ
107 185 บาทก็ได้จ้ะ
ลูกค้ามาเรื่อยๆค่ะ ขายดี เดี๋ยวยายสิไปซื้อปลาจ่อมอยู่
ใช่ค่ะ มะกอกส้มตำค่ะ อ๋อ คิดทั้งหมดแค่
นี่มีฮอดปลาส้มจ้ะ ปลาส้ม
เท่ากับแถมแป้งไว้นะคะ ผักสี่กัน
นี่มีฮอดปูดองค่ะพี่น้อง
ไอ้กะเพราเนี่ย
ปูดอง
สิ่งที่ปักมันจะขึ้นไหมคะ ติดเลยค่ะ
อันนี้หน่อไม้ส้ม อย่าง
อันนี้ของใครคะ
ขายดี
ของเขา 40 ค่ะ
ขายดีค่ะ ขายดีทุกอย่างค่ะ ที่ผักเพิ่นงามๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวนะ
ผักสวย ผักสวยงามๆจ้ะ มีฮอดตั๊กแตน ตั๊กแตนสดๆ
พี่ลุงเท่าไหร่เมื่อกี้
นี่ค่ะ มีตัวต่อ
ร้อยเท่าไหร่วะ 170
มีเห็ดบดจ้ะ มีทุกอย่าง
170
โอ้ย แม่ค้าใจดีมากเลย แถมเพิ่นว่า
วันนี้เงียบเดี๋ยวนี้ ถ้าเป็นวันอาทิตย์นี่
บ่จ้ะ
หน้าตาเลยนี่
โอ้ย นี่ก็ลูกค้าก็มาเรื่อยๆ จะขายดีค่ะนี่ เพราะว่ามันเป็นของมาจากทางบ้านเฮา มีอาหารทางบ้านเฮาเยอะแยะค่ะ หากินได้อยู่ในกรุงเทพฯก็ได้เนาะค่ะ
อยู่นี่นะ 107 ใช่ปะ
ขายดีทุกอย่าง มีฮอดหม่ำ มีฮอดปลาทูเค็ม นี่แหละจ้ะ มาซื้อจ้ะ มาซื้ออยู่ พิกัดเพิ่นอยู่ตลาดเซนต์หลุยส์จ้ะ เพิ่นมาทุกวันพฤหัส มาทุกวันพฤหัสเนาะจ้ะ เดี๋ยวจังใดยายก็สิขอซื้อของเพิ่นก่อนค่ะ เพราะว่ายายสิซื้อเพิ่ม เดี๋ยวจังใดคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ